มือนะพระต่าย เหมือนมีเป็นถ้ำเข้าไปครับ
เหมือนเป็นช่องหินเข้าไปแล้วก็เหมือนถ้ำนะ
ใช่ เนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนแล้ว เฮ้ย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 ตัวใหญ่มากนะพระต่ายเป็นไง
เฮ้ย ไหนฮะเว้ย มันแปลกมากนะต้นไม้อะไรนะครับผมพรานต่ายเพิ่งเคยเห็นนะ ดูนะครับผม
นะครับ
เหมือนเราหลุดเข้ามาใน
มันใหญ่มากเลยเนาะ
<laughs> เมืองเมืองหนึ่งเนาะ
นะครับมันนี่
ชอบไปแบบที่รกๆนะ
ตาย
โอ้ มันเป็นหินสองก้อนแบบก้อนใหญ่มากเลยนะ ที่มันมาจบกันนะครับ นี่เพิงออกมานะครับ แล้วก็สามารถอยู่ได้นะครับ
แล้วก็จะมีเป็นดอกไม้นะเขาน่าจะเอามาไหว้
โอ้ถ้ำแห่งนี้นะ
ใช่ครับ
เหมือนอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เหมือนหัว สัตว์อะไรสักอย่างนะ มาคุณอัน
น่าจะเป็นกุฏิพระครับผมว่า
ไม่ใช่เขาเอาอะไรมาไหว้บ่นะ กระดูกบ่ด้านในนะ
นั่นน่ะสิ
ก็สวัสดีนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับผม ก็ยังอยู่กับพรานต่ายเหมือนเดิมนะครับ ก็แปลกๆนิดนึงนะครับผมวันนี้พรานต่ายใส่หมวก คนละแบบเนาะ จากพรานต่ายแบบเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็ยังอยู่กับคุณอันลงป่านะครับ นะครับ
สวัสดีครับ
นี่เราก็มาเยี่ยมเยียมคุณอันลงป่านะครับ เป็น อี พี ที่สองตอนนี้นะครับ
ครับ
อี พี นี้คุณอันก็จะพาเราไปที่
ผมจะพาพรานต่ายนะครับไปตามหาถ้ำพระล้าง
ร้านอีกแล้วนะครับผม
<laughs> ใช่ครับ ก็คือก่อนจะขึ้นมานะครับผมได้สอบถามชาวบ้านไงชาวบ้านบอกว่าอ่าขึ้นมาแล้วเราจะเจอเขาเรียกเป็นคือชาวบ้านเรียกวัดล้างเนาะ แต่ขึ้นมาก็เราเห็นแค่กุฏินะครับผม พอเจอกุฏิพระล้างแล้วนะครับให้เดินตามแนวเขาไปจะเจอถ้ำพระล้างเขาบอกอย่างนั้นนะครับไม่แน่ใจว่าอยู่ไกลไหมนะ
เรา แล้วก็เดินทางตามที่ชาวบ้านบอกเนาะ
<laughs> ครับ ใช่ผมก็จะลองเดินตามนะครับ ล่องอ่าล่องเขาไปนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าเป็นยังไงนะครับผม
ไปเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับวันนี้
<laughs> ไม่หลงแน่นอนครับไม่หลงวันนี้
ไปครับผม ไปไหนคุณอัน
อาจจะ
ไป เดินทาง ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับ ก็จุดนี้อย่างที่เราเห็นก็เป็น เป็นหินลักษณะหินเนาะเยอะนะครับ แต่ก็ต้นไม้ไม่ค่อยใหญ่นะครับจุดนี้
ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
อืมไม่เหมือน โซนแถวบ้านพานต่ายเนาะ เพราะว่ามันน่าจะ เป็นป่าคนละชนิดคนละแบบหรือเปล่า นี่เราเดินมาสักพัก หลายพักแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเราข้ามมาอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ ฝั่งนู้นก็คือน่าจะเป็นร่องเขานะครับนี่ แล้วก็มาเจอ ในช่องหินนะครับไปดูนะครับว่า มันเหมือนอะไรนะครับผ่านตาเห็นแวบๆนะครับไปดูกันนะ โอ้
ไป ตรงนี้น่าจะเป็น เพิงหินของชาวบ้านมาพักน่าจะไม่ใช่ของพระครับ
เป็นหินก้อนใหญ่เนาะ
ครับ เพราะจุดเนี้ยผมเคยมาสำรวจแล้วครั้งหนึ่งครับมาตามหากุฏิพระร้างแต่ไม่เจอไปเจอถ้ำฤาษี
โอ้ โอ้ครั้งก่อนนะ
<laughs> ครั้งก่อนวันนี้ผมเลยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ครับ
อืมนี่
ยาวสวยงามมากนะท่านตาย
เนาะ
เข้ามานี่คือคนละแบบกับที่เราเดินมาเลยนะ
เป็นช่องหิน
ใช่ครับสวยมาก
หลายจุดนะครับจุดนี้นะ โอ้ฝนตกเราสามารถอยู่ได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้ฝนน่าจะไม่ตกนะครับ โอ้ ดูร่มรื่นมากนะครับเห็นไหม นี่ นี่คือในแนวทางที่เราเดินผ่านนะครับ ก็เห็นในลักษณะของก้อนหินเล็กก้อนหินใหญ่นะครับนี่ เราก็จะเดินผ่านจุดนี้ไปนะครับผม เพื่อตามหานะ โอ้ นี่ครับด้านล่างก็เป็นช่องหินนะครับผม ไปแล้วก็สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ขึ้นมาจุดนี้แล้วเงียบสงบมากเลยนะครับ เหมือน เหมือนเข้ามาอยู่ในจุด อีกเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ไป ครับผม ป๊อป
ฝั่งฝั่งซ้ายมือนะครับตาย
ฮะ
เหมือนมีเป็นถ้ำเข้าไปครับลองลองเข้าไปดูนะ
ซ้ายมือใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ เหมือนเป็นช่องหินเข้าไปแล้วก็เหมือนถ้ำนะ
ใช่ เนาะ
โอ้ หวานจะเข้าไปดูไหม
เฮ้ย คาบงูนะพ่อตาย
ฮะ
อ้าวทำไมเจอแต่คาบงูนะครับนี่
เออเพราะว่าพื้นที่มันสมบูรณ์ <laughs> เจอ
นี่เห็นไหมครับ
เจอแต่คราบงูเนาะ
มันจะเป็นร่องเขาเข้าไปนะครับนี่
เฮ้ย ว่าไป ทะลุไหน
แล้วว่าข้างบนครับ
ไม่ไปแล้วผมไม่ได้ไปด้วยได้
เฮ้ยหินทำไมเป็นสีแดงครับตาย
ฮะ
เฮ้ย
สีแดงเลยเหรอ
นึกว่างูไม่ใช่ไอ้มันเป็น เขียดกระป่าหรือเปล่าเขียดภูเขาหรือเปล่า
อืม
นี่หินนี้ทำไมเป็นสีแดงครับตาย มีข้างคาวด้วยครับป้าตัวบางไง
อันเราหิวข้าวเลยไหมคุณอัน
หิวข้าวแล้วครับตาย
แล้วปิ้งข้าวข้าวไป
โอ้โห
ตัวใหญ่เนาะ
ยัง ข้าวตัวใหญ่มากเลยนะ นี่
ไหนไหนไหน มีกี่ตัว
ตัวหนึ่งครับ
เอาเข้าไป ให้ให้ข้าวบินหน่อยไม่เห็นข้าวบินนานแล้วนี่
นี่ครับโอ้โหตัวบักใหญ่เลยนะเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยไปไหนแล้ว เฮ้ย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 ตัวใหญ่มากเลยพันไดเป็นไง
เฮ้ย ไหนไหนเฮ้ย
คนหัวไหนใกล้ๆนะ
โอ้ยว่ะ
นะเขาให้ถ่ายใกล้แล้วครับนะเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ เดี๋ยว
ไหน
ตัวค้างคาวตัวใหญ่มากครับ
โอ้มีมีตัวเดียวเนาะ
ไปแล้ว ตัวเดียวครับ
อ่ะโอเคโอเค
ไปออกไปเถอะ
ไม่รบกวนเนาะ อ่ะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เรา เข้ามาสำรวจระหว่างทางนะครับอันนี้คือ เป็นรูนะ สงสัยคุณอ่านอยากเข้าไปเลยนะชอบมากเลยรูนี่ เดี๋ยวหน้าแล้งค่อยพาไปมุดอีกนะครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นหน้าฝนอยู่นะครับเรายังไม่กล้าเข้านะ ไป โอ้โหนะครับ แถบนี้คือมีแต่ต้นจันผานะนี่
เหมือนหลุดมานะอีกโลกหนึ่งเลยนะครับผม
นะครับนี่แถบนี้ก็เป็นลานหินนะครับผมเราก็จะลงไปด้านล่างแล้วก็ลัดเลาะไปในแนวหินตรงนี้นะครับด้านหน้านะ ไป โอ้ ช่วงนี้ก็หิวข้าวเลยนะ อันนี้ก็เป็นรูอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ ไป โอ้ ตอนนี้คือ เราก็เริ่มหิวข้าวนะครับนี่เพราะบ่ายโมงแล้วสั่นแล้วนะ <laughs> หิวข้าวแล้วคือไม่ไม่มีข้าวนะครับตอนนี้ก็คือ ไม่มีกับนะเรามีแค่ข้าว
มีแต่ข้าวไม่มีกลับ
เออมีแต่ข้าวไม่มีกับ อืมเราขอกินข้าวก่อนนะครับ อืม หวานมากเลยครับผม อืม อ่ะยังไงพันตายขอกินข้าวครับผม กินข้าวเปล่าๆนี่แหละเนี่ย ไม่ได้เอากลับมานะครับเพราะว่า คิดว่ามาหิวเนาะ ขึ้นมาแล้วใช้กำลังเลยหิวแล้วนะ ถ้าเกิดไม่มีข้าวเนี่ยพานตายกลับแล้วป่านนี้ อ่ะโอเคครับผม โอ้หลังจากที่เราเดินขึ้นลัดเลาะขึ้นมานะครับ นี่คุณอั๋นก็มาแล้วนะครับ ถึงยังคุณอั๋น
ถึงแล้วครับด้านหน้าของเรานะครับน่าจะใช่นะ
ตรงไหน ถ้าจำไม่ผิดหรือว่ายังไง
ก็คือ
เขาบอกว่ายังไง
น่ะเขาเดินมาสุดเนี่ย
แนวหิน
แนวหินแล้วก็สังเกตดูจะมีโขดหินเยอะ
ก็อย่างที่เราเห็นก็น่าจะใช่เนาะ
ๆน่าใช่เนาะเพราะว่ามันมีก้อนหินเยอะมากฝั่งนู้นครับ
ไปไปตามไปดูนะครับ
ตรงนี้เป็นทางเหมือนโลกเนาะ ครับเนี่ยเราเดินออกมาจาก หินฝั่งนู้นเนาะแล้วก็เป็นลานโล่งเลยครับผม
อืม
แล้วก็เนี่ยจะมีโขดหินเยอะๆนะครับ
ไปไปดูครับผมว่า จะใช่หรือเปล่านะ ถ้ำพระที่เราตามหานะครับ หลังจากที่เราเดินมาโอ้พานตาก็หิวข้าวนะครับตอนนี้ นี่มาจุดนี้ก็จะเป็นป่าคนละแบบนะกับที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ ที่เราเดินลัดเลาะมาคือต้นต้นไม้ใหญ่มากเลยนะ ไป นี่ มาถึงจุดนี้นะครับ เราเห็น ต้นไม้อะไรนะเปลือกแปลกมากเลยนะ ดูนะครับ มันแปลกมากนะต้นไม้อะไรนะครับผมพรานต่ายเพิ่งเคยเห็นนะ ดูนะครับผม ผิวเปลือกของต้นไม้ทำไมเป็นแบบนี้นะครับ ลำต้นนะ พรานต่ายเพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ โอ้ ผิว เหมือนอะไรนะครับนี่ แปลกนะ แต่ว่าพรานต่ายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นต้นอะไรนะครับนี่ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะเปลือกมันแปลกมากนะเห็นไหมนี่ครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ ยาวขึ้นไปสุด สุดเลยนะ โอ้แปลกมากครับผม นี่หลังจากที่เราเห็นต้นไม้แปลกๆนะครับตรงหน้า หินด้านหลังนะครับก็จะเป็น ชะง่อนหินนะครับนี่ซึ่งเป็น หินแปลกๆนะครับ ที่วาง ตั้งบน แท่นหินนะครับเห็นไหม เหมือนเหมือน เหมือนจานดาวเทียมนะ นี่เรามาจุดนี้ก็เห็นหลายๆจุดนะครับผม ในแนวทางที่เราจะเดินไปนะครับ นี่จุดที่เราจะไปก็เป็นฝั่งนี้นะครับผม ไป เราก็ลัดเลาะไปเรื่อยๆตรงจุดนี้แหละครับ นี่นะครับเรามาถึงจุดนี้นะครับเราก็มาเห็นแนว ก้อนหินขนาดใหญ่ด้านหน้านะครับ แล้วมาถึง จุดนี้นะครับผม ก็เห็น เหมือนหัวอะไรคุณอัน ฮะ
ตัวตายไหมคะตาย
ก้อนหิน จุดนี้โอ้เหมือนเหมือนเหมือนหินสัตว์อะไรสักอย่างนะ นี่ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าเหมือน เหมือน
เหมือนกิ้งก่าเลื้อยอยู่ในหินว่ะ
เนาะ ซึ่งเป็นหินแปลกๆนะครับระหว่างทางที่เราเดินนะครับ แต่ว่าจุดหมายก็ยังเดินไปเรื่อยๆนะครับผมไป ดูนะครับ ทางที่เราจะไป ลำบากพอสมควรนะครับเห็นไหมนี่ รกมากเลยนะครับ
มาพระป่าจุดนี้สวยงามมากเลยครับ
ฮะ เป็นช่องหินเหรอ
โอ้โห
เอ้ย
เป็นช่องเป็นช่องอยู่ด้านบนเหมือนกันเลยอากาศนี่ก็มี
นู้นนี่แนวหินนะ
ใช่มันจะเป็นช่องเข้าไปไหม
เดี๋ยวไปดูนะครับผม เห็นคุณอันบอกว่าเป็นช่องหินนะ
แต่เป็นเป็นโพรงด้านบนนะนะ
โอ้
ใช่ไหมแต่ข้างบนผนังก็มีนะ
เออ
โอ้โหเส้นทางเดินทางนี้พระตาย นะครับ
เหมือนเราหลุดเข้ามาใน
มันใหญ่มากเลยเนาะ
<laughs> เมืองเมืองหนึ่งเนาะ
นะครับมันยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะจุดนี้
ดูนะครับด้านนี้ก็คือเป็นช่อง หินที่สามารถเดินทะลุไปถึงไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็คือเป็นช่องหินไปอีกทางหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูนะครับผม มีทางคุณอัน
มี
มีทางไปไหม
อันนี้ขึ้นบนลงไปทางนั้นแหละ
บ่ โอ้โหนี่คือช่องหินที่เรา เดินมานะครับผม นี่หินก้อนใหญ่มากเนาะ
สวยมากน้องคาตายดูด้านข้างเป็นกล้วยไม้ขึ้นครับ
กล้วยไม้หิน แต่ยังไม่เป็นดอกนะครับ
สวยงามมากเลย
สวยงามมากเลยเนาะ ไปครับผม อันนี้คือ จุดที่สวยงามนะครับอีกจุดหนึ่ง
โอ้
ถ้าเกิดหน้าฝนนี่คือสวยงามแน่นอนน้ำจะหยดออกจากลานหินนะ
นะครับ ตอนนี้รู้สึกจะแคบมากครับผม
ไปได้หรือเปล่า
ไปได้อยู่ครับเพราะว่ามันให้ขึ้นบน
อ๋อคุณอ่านชอบ แบบลุยจังเลยนะ นี่ชอบไปแบบที่รกๆนะ โอ้
โอ้โห คือผมเพิ่งเคยเจอต้นปลาไหลเผือกใหญ่ขนาดนี้นะครับ ดู ต้นเท่าแขนเลยครับผม นี่
อันนี้คือปลาไหลเผือกเหรอครับ
ปลาไหลเผือกครับไวอาก้า
โอ
ต้นไวอาก้านะครับคือปกติเราจะเห็นแต่ต้นเล็กๆไงภาษา
้ อืม
อันนี้ต้นใหญ่มากนะครับลำต้นเท่าแขนเลยครับ
คุณคุณอ่านไม่เอาบอ
แต่คุกยากยากว่าอยู่ใต้หินครับตัวนี้ นะครับต้นใหญ่มากเลยนะ
อืม
นะครับปลาไหลเผือกนะครับผม
นะครับ ในแนวทางที่เราเดินเนาะ เราก็ได้เดินผ่านช่องหิน แล้วก็ เดินลงมาด้านล่างนะครับตอนนี้ เห็นว่าจะใกล้จะถึงแล้วคุณอ่านบอกว่านะครับ ใกล้แล้วบอกคุณอัน
มันจะหมดเนี่ยหินแล้วน่าจะกล้านะครับ
นี่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับถ้ำพระที่เราตามหา จะเป็นลักษณะยังไงนะครับผม ในจุดทางเดินนะ เราก็เดินไปในแนวนี้แหละครับ
ถึงแล้วหรือเปล่าครับ
เราเดินทางมาถึงจุดที่
เป็นเหมือนทางเดินโอ้ย
ถึงหรือยังคุณอัน
ถึงแล้วครับพันตาย
ฮะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
จุดที่เป็นถ้ำพระที่เราตามหาใช่ไหม
ด้านนี้ด้านหน้าเราน่าจะเป็นถ้ำพระนะพันตาย
โอ้มันเป็นหินสองก้อนแบบก้อนใหญ่มากเลยนะ ที่มันมาจบกันนะครับนี่ โอ้ด้านข้างจะเป็นหินลักษณะแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ในถ้ำเป็นชะง่อนหินนะครับที่พระเคยมาอาศัยอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราดูร่องรอยนะ
นะครับเฮ้ย มีพระพุทธรูปอยู่ด้วยนะพันตาย นะครับร่องรอย ภายในถ้ำนะครับก็จะมี
เหมือนมีพระมาอยู่หรือเปล่า
มี
ดูนะครับจาก ด้านหน้าถ้ำนะครับสงอนหินนะครับเป็นเพิงออกมานะครับ แล้วก็สามารถอยู่ได้นะครับ นี่ ฝั่งด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่ เหมือนมันจะมีรูเข้าไปแล้วก็น่าจะเป็น มืดๆนะ เดี๋ยวเราจะค่อยเข้าไปดูนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับว่า ถ้ำพระหรือ พระมาอาศัยอยู่หรือยังไงนะครับเราเข้าไปมาดูนะ นี่ เราเข้ามาก็ เห็น กิ่งไม้นะครับนี่ กิ่งไม้พวกนี้คือไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรนะครับนี่ ผมว่าต้องมีอะไรสักอย่างนะคุณอัน
เอามาค้ำไม้ด้วย
เอามาค้ำ หรือว่ามาขอ
น่าจะมีคนมามาบ่อยนะพระตาย
มาขอหรือเปล่าคุณอัน
พระตายดูเห็นไหมอันนี้จะเป็นถุงเงาะ ถุงเงาะที่แล้วก็จะมีเป็นดอกไม้นะเขาน่าจะเอามาไหว้
โอ้ถ้ำแห่งนี้นะ
ใช่ครับเนี่ยขวดน้ำยังใหม่ๆอยู่เลย
เฮ้ยน้ำยังไม่ใหม่นะ
แล้วก็มีนมนะครับผม โอ้พระตายน่าจะมีคนมาเยอะอันนี้นี่
เอ
อันนี้จะเป็นขวดน้ำที่เขาถวายแน่นอนเพราะเสียบหลอดไว้ใช่ไหมครับ
อ อืมแต่ว่าจุดนี้คือน่าจะไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าชาวบ้าน เขา คุณอาจมีข้อมูลจากชาวบ้านไหม
ไม่มีครับเพราะว่าเมื่อก่อนจะมีพระธุดงค์ท่านมาแบบ มาจำพรรษามาปักกลดอยู่ที่นี่นะครับ ประมาณนี้
โอ้ถ้าท่านจะนั่งบำเพ็ญภาวนาเห็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ใช่นี่พระต่ายมาดูศาสตร์ อู้น่าจะนานแล้วผมว่า พระต่ายดูครับ เปื่อยไปหมดเลยนะ
โอ
เหลือ้แค่เส้นไอ เส้นเส้นหลักเส้นกลางมันเห็นไหมครับ
เป็นเส้นใหญ่
ผมว่าน่าจะเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านแหละผมว่านะ คือสังเกตดูเนี่ยเขาจะเอาดินมาถมให้เป็นเรียบๆนะ
อืม นี่เหมือนเหมือนนมนี่ไม่เกินอาทิตย์นะผมว่านะ
นี่เป็นเพิงถ้ำขนาดใหญ่เลยเนาะ
นี่ นี่สิ่งที่พรานต่ายเห็น ไม้ตัวนี้นะครับเนี่ย ใครรู้นะครับที่จุดไหนที่เคยปฏิบัตินะครับหรือ เอฟ ซี ท่านไหนรู้นะครับ บอกพรานต่ายด้วยว่าไม้กลุ่มนี้ เอามาทำอะไรนะครับเพราะว่าพรานต่ายเชื่อว่าไม่ใช่เอามาทำเป็นฟืนกันแล้วกันนะ ดูจาก พรานต่ายสังเกตนะครับ นี่หรือว่ามาขออะไรสักอย่างนะ โอ้ในบริเวณถ้ำนะครับนี่ นี่คุณอ่านตัวเล็กไปเลยนะ
ใหญ่มาก
ครับ อ่ะแล้วก็ มาถึงแล้วเนาะ โอ้แต่ว่าไกลมากเลยนะเพื่อจะมาถึงนะครับ เดินวนไปวนมานะครับ เหนื่อยมากเลยนะครับ นี่ด้านข้างอย่างที่พรานต่าย ให้ดูนะครับก็เป็นช่องหินเข้าไปนะครับไม่รู้ว่า เหมือนมีคนไปขุดอะไรนะคุณอ่าน
เป็นกุฏิพระหรือเปล่า
ไม่มีคนไปขุดหาของดีหรือหาอะไรไม่รู้นะ นะ แต่ว่าพรานต่ายไม่ได้มันขึ้นไปยากนะครับ
นี่เหรอ
อ๋อตัวนี้คืออันนี้คือเป็นถ้ำที่หนึ่งนะครับจุดนี้นะ ได้ยินชาวบ้านบอกว่าเหมือนคุณอ่านบอกบอกมานะครับว่าเป็น เป็นถ้ำที่หนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดู ถ้ำที่สองนะครับนี่น่าจะถัดจากนี้ไปนะ ไปเราก็ไปดู จุดที่สองนะ โอ้แถวนี้คือเป็นมันจะเป็นหินก้อนเล็กก้อนใหญ่เนาะ แล้วก็มีต้นจันผาเยอะในแนวนี้นะครับ โอ้ ไส้เดือน เริ่มออกตายแล้วนะ น่าจะ เข้าสู่ฤดูแล้ง แล้วนะครับดินไม่มีความชื้นแล้วนะครับผม เฮ้ย หลอนๆนะครับมาถึงจุดนี้เนาะ มาถึงจุดนี้ก็เป็นช่องหินนะ ไม่รู้ถ้ำอยู่จุดไหนนะครับเดี๋ยวรอคุณอ่านก่อนหรือเปล่า พานต่ายก็เสียวๆนะ ไป ก็ได้เดินทางมา ระยะหนึ่งแล้วครับผม เพราะว่าเห็น ว่าใกล้ถึงแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อืมนะครับ จุดที่เรา มาดูนะครับ โอ้ น่าจะเป็นถ้ำนี้หรือเปล่านะครับนี่ โอ้เสียวๆนะครับ มี เขาเรียกว่าอู่น้ำกินหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ด้าน บนนะครับ มีคนมาเขียนไว้ว่า โอ้ถ้ำฤาษีนะครับตัวนี้นะ นี่ ก็เห็นร่องรอยการอยู่นะครับ เอา ปูนมาลาดนะครับถ้าเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็สามารถ อยู่แล้วก็ปักกดหรือว่าอาศัยอยู่ได้แบบสบายๆนะครับเห็นไหม ฝนตกก็ไม่กลัวเลยนะครับจุดนี้นะ โอ้ นะครับ นี่ จุดนี้ก็คือ ประยุกต์ มาแล้วนะครับตัวนี้คือเอาปูนมาเทเนาะอย่างที่เห็นนะครับ นี่ มีบ่อน้ำด้วยนะครับจุดนี้นะ มีท่อน้ำ เอาไว้ ใช้ด้วยนะครับนี่ในบริเวณหิน ด้าน หน้าด้านหลังด้านบนก็น่าอยู่มากนะครับ ลมเย็นสบายเลยนะ นี่ ไปเราไปดูในแนว จุดด้านอื่นๆนะครับว่าเป็นยังไงนะ ด้านข้างก็จะเป็น โอ้ลักษณะหินเป็นดินเป็นอย่างนี้นะ ก็ เป็นชะง่อนหินเหมือนกันนะครับโอ้ย นี่ แต่ว่าไม่มีร่องรอยอะไรนะครับ เห็นแค่จานนะ เห็นจานขาวๆ ตรงในแนวหินตรงนี้นะครับผม เป็นชะง่อนหินหลายๆจุดเนาะที่เราเห็นนะครับ โอ้ด้านบนก็เหมือน เหมือนเหมือน เหมือนอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับเหมือนหัว สัตว์อะไรสักอย่างนะ นี่
ทางซ้าย
ครับ
ทางซ้าย
ครับ
ผมว่าจุดนี้ไม่ใช่ถ้ำพระร้างแล้วทางซ้าย
ฮะ
ซ้ายมาดูฝั่งนี้
อะไรครับ
นี่
อะไร
เห็นศาลาไหม
เห็น
ผมว่าไม่ใช่ถ้ำพระร้างแล้วเนี่ย
มันเป็นอะไร
น่าจะเป็นวัดร้าง
บ่
หรือไม่ก็สำนักสงฆ์ร้างนะลองลองมาดูนะ
มีกุฏิร้างด้วยบ่
ใช่อันนี้คือสร้างจากปูนนะ
อืมไปไปดูกันนะครับ
แต่ผมเดินดูรอบๆแล้วก็คือเห็นแค่หลังเดียวนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะลองมาดูครับ
ไป
แต่ดูไปดูมาลักษณะเหมือนแบบ สุสานคนจีนนะนะ
สร้างในในรูปแบบการสร้างบ่
นะผมดูจากลักษณะเฉยๆครับแล้วเราเอาครับผม
ไม่คุณอัน
แต่น่าจะเป็นกุฏิพระครับผมว่า
ไม่ใช่เขาเอาอะไรมาไว้บ่นะ กระดูกบ่ด้านในนะ
นั่นน่ะสิ แต่เขาล็อกไว้ครับ
ไปดูนะครับผม โอ้
ผมว่าน่าจะนานหลายปีแล้วนะก็คือดู ดูหญ้าดูต้นไม้ขึ้นนะผม แต่ตรงนี้น่าจะเป็นกุฏิพระเพราะผมเห็นผ้าเหลืองครับ
โอ้
เห็นผ้าเหลืองจุดนี้
น่าจะใช่น่าใช่ น่าจะเป็นกุฏิเนาะ
ใช่แต่แต่ละผมดูลักษณะคล้ายๆแบบหลุมศพเฉยๆแต่แต่คิดว่าน่าจะเป็นกุฏิพระร้าง
แบบท่านสร้างแบบเล็กๆพอได้อยู่นะ
ใช่แต่ แต่ผมเดินสำรวจดูก็คือ ไม่เห็นห้องน้ำนะน่าจะต้องมีห้องน้ำแต่ยังไม่เห็นครับ
ในจุดนี้นะ
ใช่
แต่ว่าในแนวนี้ก็คือยังมีหินสลับซับซ้อนไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับคือผมสังเกตดูแล้วจากที่เราเดินมาเราจะเดินฝั่งนู้นเนาะ
ครับ
เราจะอ้อมมาเรื่อยๆครับอ้อมมาอ้อมมา ฝั่งนี้น่าจะมีอะไรอีกเนาะ
เนาะน่าน่าค้นหานะครับ
ใช่เดี๋ยวคลิปต่อไปเราเดินกลับฝั่งนี้เนาะเผื่อมีอะไรดีๆนะครับให้ชมแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น
ครับ อืม
สำนักสงฆ์ร้างนะครับจุดนี้เนาะ
โอ้เราก็ได้มาเห็นแล้วนะ
โอ้ ชาวบ้านก็บอกว่ามีแค่ถ้ำพระร้างนะสองถ้ำนะแต่เดินมาเรื่อยๆนี่คือนะครับเจอเป็นกุฏิแบบนี้เลยนะ
อืมแต่ว่ายังสมบูรณ์นะคุณอัน
สมมุติแต่แต่น่าจะนานแล้วเพราะว่าสังกะสีอีกฝั่งน้ำบนนะมันขึ้นสนิมหมดแล้วครับ
ไฟก็ไม่ไหม้เนาะ
ไม่ไม่เพราะว่านี่เป็นลานหินเลยครับใต้เห็นไหม
อืม
เนาะ ครับสร้างบนลานหินถ้าเกิดสร้างด้านล่างเนี่ยคือน่าจะไหม้ไปหมดนะครับ แต่น่าจะไม่มีใครขึ้นมานะ ถ้ามีคนขึ้นมาเขาน่าจะแบบมาทางทาง
ทำความสะอาดเนาะ
ทำความสะอาดไม่ให้ไฟไหม้
ดู กอไร่กออะไรเกิดขึ้น
ใช่ครับ
จนเป็นกอจะเป็นหน่อแล้ว
นี่แหละพอน่าจะนานแล้วแหละ
นานแล้วนะครับ
เมื่อก่อนน่าจะไม่มีนะผมว่านี่นะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมาสร้างนี่เขาต้อง ทำความสะอาดถางหมดเนาะอันนี้ขึ้นมาหลายหน่อนะครับหน่อละปีอ่ะกี่ปีมาที่นะ
อืม อ่ะนะครับ เราก็ได้เห็นแล้วนะครับผมที่เรามาสำรวจทั้งเห็นถ้ำ เป็นจุดเป็นจุดสองจุดเนาะถ้ำพระแล้วก็มาถึงจุดนี้ก็เป็นศาลานะครับอันนี้คือน่าจะเป็นวัดร้างนะครับนี่ โหหลังจากที่เราเดินสำรวจนะครับแล้วก็ตามหา ถ้ำร้างนะครับเราก็เห็น สองจุดนะครับที่ที่เราเห็นในชะง่อนหินนะครับแล้วก็ในแนวทางเดินนะครับที่เราอย่างที่เห็นนะครับ โอ้ก็เดินยากนะครับเป็นหินสลับซับซ้อนแนวยาวนะ เห็นอะไรแปลกๆตั้งหลายที่นะครับเพราะว่าพื้นที่แถวนี้ น่าจะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีพระมาอาศัยอยู่นะครับ ถ้าจุดไหนที่มีพระมาอาศัยอยู่นี่คือน่าจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ด้านหลังของพรานต่ายนี่ก็คือ น่าจะเป็นกุฏิร้างนะครับผม
ครับ
นะ ยังไงแล้วก็สำรวจเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยว อี พี นี้นะครับผมกับอั๋นคุณลงป่านะครับ นะครับก็จะลา เอฟ ซี ไปตรงนี้นะครับผมก็อย่าลืมติดตามช่องพรานต่ายสายป่านะครับแล้วก็อั๋นคนลงป่านะครับแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพามาไต่เดินสำรวจฝั่งนู้นนะ
อืม
เผื่อเจออะไรดีๆเนาะ
ครับเดี๋ยวอีก
เพราะยังไงมาแล้วเราก็ต้องเดินเดินอ้อมรอบเขาไปเลยนะ
อ่า
<laughs> นะครับผม
ยังไงก็ อี พี นี้นะครับผมก็พรานต่ายก็จะลา เอฟ ซี ไปตรงนี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ